มาเนี่ยน้องถึงคนกินเบื่อ
ล่างค่ะ
ปีไม่ดูแล
ไม่มันมันจะมันมันจะอยู่แล้วค่ะบอกว่าคือไม่ปัดอะไรได้เลยค่ะมันจะเป็นกะละมังอยู่เลย
บ้านบ้านโอโยไหมครับ บ้านสาธารณสุขไหมเขามาตรวจไหมว่าสะอาดไม่สะอาด
ค่ะรวมกับเป็นอสมอยู่กันต้องอยู่ประชุม
เออ มัน มันยิงยิงใจต้องมีจิตสำนึกครับ
จ้า
นะทำเขามาเนี่ยเอาปีปีมาหนังครั้งนี้ครับ ปีมาหนังครั้งนี้ ตรงนี้น้ำต้ม น้ำต้ม ถูกไหมครับ
จ้า
นี่ก็น้ำต้มทุกตรงไหมครับ
จ้า
นี่พ่อบอดอยนะครับนะ
จ้า
ผมตัวจะโดนที่คำเจ็ดนะครับนี่ไม่ต้องกลัวผู้กับผู้กำจ้ามาเอง
จ้า จ้า
นะไม่ต้องกลัวจะโดนกลั่นแกล้งอะไร
จ้า จ้า
นะ นี่ ยาแก้ไปถึงไหนครับ
ไม่มีค่ะเนี่ยไม่ไปต้องตีค่ะ
อ๋อนี่น้ำต้มอยู่นี่ นี่นี่มันตีดิ
มันเป็นมันเป็นนี่เราไปทุ่งไปเราไปทุ่งเราไปทุ่งพอร้อนๆเลย นี่ซุ่มเลยปะเอาซุ่มเลย มันเป็นเลยถูกซอบเลย
ตั้งนี่เอาไอ้กันแมส ไอ้ ลองมานี่ อยู่ข้างล่างนี่ ไกลไปอยู่มั้งผมก็รออยู่นั้น